มาประกอบแข้งเครื่องกันนะครับตรงนี้ทากาวบอลรอบๆก่อนนะครับตรงนี้เราให้หมาก่อนนะครับแล้วก็จะใส่ปะเก็นครับปะเก็นอ่างเครื่องแข้งเครื่องครับ ประมาณนี้ สองฝั่งซ้ายขวา อันนี้ก็ทาแล้วครับทารอบๆไปแล้วให้มันหมาดๆก่อน นี่เราก็ใส่ตามรอยนะครับค่อยๆวาง ตามรูตามร่องนะ ประมาณนี้ เอาฝั่งนี้ดีกว่า นี่จะมีรูเข้ามา เป็นหมดนะครับหมดหมดหมด ลงประมาณนี้ ลงให้ลงลงก่อนนะ โอเคเห็นไหม เราจะสังเกตข้างในครับส่วนที่เหลือตรงนี้มันจะมีส่วนเกินเข้าไปในแข้งเครื่องนะครับตรงนี้เราจะเล็มเล็มปะเก็นออกครับตรงนี้ให้มันพอดีไม่งั้นข้อเหวี่ยงมันจะมาชนปะเก็นครับ มันจะเปิดเวลาเรา ใช้งานหรือสตาร์ทครั้งแรกปะเก็นก็จะอยู่ในเครื่องถ้าไม่ซีเรียสก็ใส่ไปได้เลยครับนี่ประมาณนี้ใส่มานิดหน่อย สำหรับวิธีของผม ผมจะเล็มปะเก็นออกส่วนที่มันเกินเข้ามาในแข้งเครื่อง ค่อยๆเล็มออก เฉพาะส่วนที่เกินเข้ามานะครับ เล็มออกซ้ายขวา โอเค ทำความสะอาดแล้วก็จะไม่มีชิ้นส่วนที่มันเข้าไปในเครื่องนะครับ มันจะสะอาดไปเลยตั้งแต่ขั้นตอนการประกอบ ให้เรียบร้อย หาผ้าหรือหาทิชชู่ก็ได้ครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ
มาก็เป็นการขั้นตอนประกอบ ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ชโลมทูทีครับ ตรงลูกเบ้าลูกปืนครับตรงนี้ ตรงนี้นิดหน่อยครับ อย่าเยอะนะครับเดี๋ยวไล่ใส่ปะเก็น ใส่กาวเรา ก็จะมีฝั่ง ตรงนี้ฝั่งจานไฟนะครับ แล้วก็มาดู จานไฟเราอยู่ตรงนี้ครับฝั่งนี้ ใส่ผิดข้างนะครับใส่ผิดข้างต้องได้รื้อทำใหม่นะ นี่ก็จะประมาณนี้ ค่อยยัดเข้าไปครับตรงนี้เข้าง่ายครับ บางรุ่นเข้ายากครับลูกเบาลูกปืน ก็ตัวนี้ครับมาประกอบเข้า พยายามให้หัวลูกสูบอยู่ข้างบนนะครับ ค่อยวางครับ ดูตรงหมุดนะครับตรงหมุดจะมีช่องใส่หมุดนะครับตรงนี้ ไม่หมุดตรงนี้ ต้องเข้าร่องนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ ตอนประกอบ พยายามให้เข้าร่องนะครับ เคลื่อนหาครับ จะยากหน่อย มือกดลงครับ ค่อยๆกดลงครับ เป็นเครื่องจีนราคาถูกๆก็จะทำง่าย มันไม่ค่อยแน่นครับเบ้าลูกปืน ตามราคามัน โอเคก็ประกอบเสร็จ เป็นห่างๆอยู่นะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวลองขันน็อตเข้าไปดูว่าจะสนิทไหม มันห่างมากเลยนะ อาจจะยังไม่ได้ขันน็อต น็อตเราจะขันจากฟันจานไฟนะครับเข้าไปสามตัว ส่วนน็อตเครื่อง ก็จะใส่ น้ำยากันคายนะครับ เดี๋ยวน็อตคาย ใช้เป็นนานๆบีไม่ลงอีก ของใหม่ครับ ก็ใส่น้ำยา กันคายน็อตครับไม่ต้องใส่ไปสุดนะครับ ใส่ว่ากลางๆพอเผื่อข้างหน้าได้ถอดอีก เกลียวจะได้ไม่เสีย ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปก่อน นี่เหมือนกันครับ ไม่ต้องสุดเกลียวครับ เกือบสุดแต่ไม่สุดนะ เดี๋ยวออกยาก ให้มันเข้าไปเกลียวนิดหน่อย สามตัวก่อน ตัวข้างหน้า ข้างหน้าอีกสองตัว ก็ ค่อยๆคัน เข้าไปทีละตัวนะครับ ผมมาลองส่องดูครับ ว่าสนิทไหม ส่องใส่ไฟครับ เห็นไหมเอ่ย มองไม่ ก็สนิทอยู่นะ มองไม่เห็นแล้ว เห็นไหมเอ่ย มองไม่ทะลุแล้วน่าจะโอเคครับ เครื่องนี้น่าจะประเก็น แตกเฉยๆโครงน่าจะใช้ได้อยู่ นี่ก็ ตัวนี้ครับอัดให้แน่นครับคราวนี้ โอเคแล้วเสร็จแล้วสำหรับการ ประกอบตัวนี้ ลองขยับดูครับหมุนได้ไหม หมุนได้ปกติ ส่วนนี้ก็ตัดออกครับ เรียบเสมอกันนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดออก บีบออกก็ได้ ก็จะหัก ริมจานไฟครับใส่จระบีด้วยก็ดีครับ แล้วก็มาหาร่องครับ มันจะมีร่องครับ แล้วก็ใส่ ริมเข้าไปครับ เราใส่ก็ให้มาอยู่ลักษณะนี้นะครับริมหัวริมมัน เราใส่จานไฟง่ายครับ อย่างนี้นะ จินตนาการนะครับ ลงลองริม ในหมุนใหม่ครับ พยายาม ให้ชุดจานไฟครับ ชุดแม่เหล็กไหมมันมาอยู่ฝั่งนี้ครับมันจะดูดกับคอยไฟจะใส่ยากครับ เอาริมลงข้างล่าง ตรงนี้ก็จะไม่มี แถบแม่เหล็กครับใส่ง่ายครับ ถ้าลงมันก็ลงรึบลงไปเลยลงง่ายครับ ก็ใส่น็อตจานไฟครับตัวนี้เป็นเกลียว ธรรมดานะครับหมุนเข้าหมุน ตามเข็มนะครับ ก็มาประกอบท่อสุญญากาศนะครับตรงนี้ไปก่อน ต่อมาก็ประกอบ ชุดเสื้อสูบนะครับ นี้ประเก็นแล้ว เก็นตัวนี้มันขาดแล้วต้องแกะเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ทำความสะอาดออกดีๆนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราขูดปะเก็นออกแล้วครับ พยายามขูดออกให้หมดครับพวกนี้ ให้เรียบ ออกได้เยอะเท่าเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ชโลมทูทีครับ ใส่ทูทีไว้
จัดแหวนให้ลงตามร่องครับตาม ตามจุดมันจะมีจุด ตรงนี้ ปากแหวนอยู่ ใกล้ๆมากที่สุดครับ ฝั่งนี้เหมือนกันโอ้ย ถ้าแหวนอยู่ห่างก็หมุนหาแหวนมา ที่มาร์คครับ โอเคอยู่ใกล้ที่สุดครับ จะได้ยัดลูกสูบเข้าไปได้ง่ายๆ
ตอนนี้ฝั่งไอดีนะครับ ต้องเป็นสามเหลี่ยม ฝั่งไอเสีย จะสี่เหลี่ยมเครื่องห้าพันสอง ประคองไว้ครับ แหวนมาครับ ก็ยัด ตัวนี้ใส่ง่ายครับเลื่อนหาได้ ถ้าแหวนอยู่ใกล้ พยายามเลื่อน ซ้ายขวาครับใกล้ๆให้แหวนลงร่องครับ พยายามอย่าฝืนนะครับถ้ามันไม่ลง เดี๋ยวแหวนหักนะครับ จัดใหม่ ตัวข้างล่าง ห่างจากปากแหวน ถึงจุดนี้ก็ใส่ไว้ประมาณนี้ครับก็ หมุนครับหมุนให้ร่องแหวนมัน สนิทกันนะครับยังไงล่ะให้มันเข้าร่อง ตรงกลาง จุดมาร์คให้มากที่สุดนะครับ จะหมุนได้อยู่ถ้าลงมาลึก แหวนอาจหักครับ ก็ดันเข้าไปเลยครับ เรียบร้อย ใส่กับสูบ ที่เหลือก็ใส่น็อตครับ ดึงได้ครับไม่ติดครับ ลองเครื่องครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้ว อีกทีครับ
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ